หลวงพ่อคำ สุวัณณโชโต เกิดปีมะเส็ง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บ้านหนองแก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บิดาชื่อนายอิ่ม สุขศรี มารดาชื่อนางแจ้ง สุขศรี ด้วยความที่หลวงพ่อเป็นเด็กชายมีผิวพรรณวรรณะ และมีลักษณะของผู้มีบุญญาธิการ บิดามารดาของท่าน จึงได้นำท่านไปยกให้เป็นบุตรบุญธรรม ของหลวงพ่อนาค ปุญญนาโค หรือพระครูวิริยาธิการี แห่งวัดหัวหิน ซึ่งหลวงพ่อนาคได้ตั้งชื่อเด็กชายคนนั้นว่าทองคำ เพื่อให้สอดคล้องกับนามของท่านคือนาค แต่ผู้คนทั่วไปกลับพอใจที่จะเรียกเด็กชายทองคำว่าคำ ในสมัยนั้นหลวงพ่อนาค ปุญญนาโค ท่านได้รับยกย่องเป็นพระเกจิอาจารย์ ที่มีความเชี่ยวชาญทั้งในด้านเรื่องวิปัสสนากรรมฐาน และเรื่องไสยศาสตร์ เล่ากันว่าด้วยความที่หลวงพ่อนาค เป็นพระที่เต็มเปี่ยมไปด้วยบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ ตลอดจนมีปฏิปทาในทางสมณธรรมเป็นเลิศ ทำให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชศรัทธาของหลวงพ่อนาคเป็นอย่างมาก พระองค์ทรงนับถือหลวงพ่อนาคเสมอเหมือนด้วยศิษย์กับครู และทุกครั้งที่พระองค์ทรงเสด็จแปรพระราชฐานมาประทับแรม ณ พระราชนิเวศมฤคทายวัน พระองค์ก็ทรงพระราชดำเนินมานมัสการหลวงพ่อนาคทุกครั้ง นอกจากนี้ยังทรงพระบรมราชานุญาต ให้หลวงพ่อนาคเข้าเฝ้าพระองค์ได้ตลอดเวลาแม้ในยามราตรี เด็กชายคำได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานเหมือนเด็กทั่วๆไป ในสมัยนั้น คือเรียนหนังสือไทยและหนังสือขอมควบคู่กันไป ด้วยความที่ท่านมีสติปัญญาและไหวพริบปฏิภาณเป็นเลิศ ทำให้ท่านสามารถเรียนรู้วิชาต่างๆได้อย่างรวดเร็ว และสามารถนำไปใช้ได้อย่างเชี่ยวชาญ เมื่อท่านหลวงพ่อคำได้อุปสมบท เมื่ออายุได้ ยี่สิบสาม ปี ณ วัดหัวหิน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โดยมีพระครูวิริยาธิการี หรือหลวงพ่อนาควัดหัวหิน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระธรรมโสภิต หรือหลวงพ่อเปี่ยม วัดเกาะหลัก ซึ่งต่อมาได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ ที่พระสุเมธีวรคุณ เป็นเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์ละไม อมรธรรมโม วัดหัวหิน ซึ่งต่อมาได้เป็นเจ้าอาวาสวัดหัวหินรูปถัดมา ต่อจากหลวงพ่อนาค เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า สุวรรณโชโต หลังจากได้อุปสมบทแล้ว หลวงพ่อคำท่านได้จำพรรษาณวัดหัวหิน จากการที่ท่านได้ปฏิบัติให้หลวงพ่อนาคอย่างใกล้ชิด ทำให้ท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆ ควบคู่ไปกับการฝึกสมาธิเจริญวิปัสสนากรรมฐานเบื้องต้น ชีวิตของท่านในช่วงนี้นอกจากการปฏิบัติศาสนกิจ อย่างเคร่งครัดแล้ว ท่านยังได้ศึกษาพระธรรมวินัยต่างๆด้วยตัวของท่านเอง การศึกษาอย่างตั้งใจของท่าน ทำให้แตกฉาน ในพระปริยัติธรรมต่างๆอย่างดี หัวหิน ชื่อเดิมว่าสมอเลียง เริ่มมีชาวต่างชาติ เข้ามาท่องเที่ยว และเผยแพร่ศาสนาคริสต์มากขึ้น ประมาณว่า จะมีการสร้างโบสถ์ไว้สำหรับประกอบพิธีต่างๆ หลวงพ่อนาคในฐานะศูนย์รวมจิตใจของชาวหัวหิน และคณะสงฆ์ในเขตนั้น ท่านได้ตระหนักถึงผลกระทบอันนี้ ท่านจึงได้เร่งสร้างวัดขึ้นที่บริเวณเขาตะเกียบ โดยเฉพาะที่บ้านหนองแก เนื่องจากบริเวณสถานที่ดังกล่าว ยังไม่มีวัดวาอาราม ชาวบ้านจะทำบุญกันสักครั้ง ก็ต้องเดินทาง ไปทำกันที่วัดหัวหิน ซึ่งอยู่ห่างออกไปเกือบห้ากิโลเมตร วัดหนองแกในระยะแรก มีสถานะเป็นเพียงสำนักสงฆ์หนองแก เล่ากันว่าพระสงฆ์จากวัดหัวหิน ไปบิณฑบาตที่เขาตะเกียบ จะต้องแวะฉันเช้าที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ เนื่องจากเดินกลับวัดไม่ทัน หลวงพ่อนาคท่านทราบเหตุการณ์ในเบื้องหน้า ว่าพระภิกษุคำ ในวันนั้นจะกลายมาเป็นพระเกจิอาจารย์ ผู้เป็นที่พึ่งของชาวบ้านในย่านนี้ เพราะในพรรษาที่สามตรงกับ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด สมัยรัชกาลที่หก หลวงพ่อนาค ท่านได้ส่งพระภิกษุจากวัดหัวหินจำนวน สิบเอ็ด รูป มาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองแกแห่งนี้ หนึ่งในสิบเอ็ดรูปนั้น มีหลวงพ่อคำร่วมอยู่ด้วย ถึงตอนนี้ทายาทธรรมของหลวงพ่อนาค ได้สร้างไว้ เริ่มค้นหาตัวเองโดยการสร้างตัวเองด้วยการบำเพ็ญเพียรด้านวิปัสสนากรรมฐานอย่างจริงจัง และเมื่อมีเวลาโอกาสที่เหมาะสม ท่านก็จะเดินออกธุดงค์แสวงหาความวิเวกพร้อมกับเสาะหาครูบาอาจารย์เพื่อร่ำเรียนวิชาอาคม ต้องยอมรับว่าในสมัยนั้นพระเกจิอาจารย์ส่วนมากจะเป็นพระที่เก่งจริง เพราะแต่ละองค์ล้วนแล้วเป็นเลิศในด้านสมาธิและมีความเชี่ยวชาญในเรื่องคาถาอาคมเป็นอย่างยิ่ง ในยุคนั้นไม่มีโรงเรียนหรือสถาบันสอนวิชาอาคมไม่มีการเรียนทางไปรษณีย์และไม่มีการเรียนผ่านโทรศัพท์มือถือหรือเรียนออนไลน์ ทางเดียวที่จะได้เรียนคือ ต้องเดินทางไปขอเรียนโดยตรงกับครูบาอาจารย์ที่วัดของแต่ละท่าน ครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิชาอาคมมีหลายองค์ เช่น หลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลัก หลวงพ่อโศกวัดปากคลอง หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง หลวงพ่อกุลวัดพระนอน หลวงพ่อฉุยวัดคงคาราม นอกจากนี้หลวงพ่อคำท่านยังได้ศึกษาไสยเวท โหราศาสตร์ และวิชาแพทย์แผนโบราณจากตำราของโยมปู่ของท่าน ซึ่งเป็นตำราโบราณที่ตกทอดกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ประมาณว่าท่านได้เรียนจบเชี่ยวชาญและสามารถนำไปขยายผลได้จริง หากเราศึกษาประวัติของพระเกจิในอดีต จะได้พบว่าบรรดาพระเกจิอาจารย์หลายท่าน ที่ได้ชื่อว่ามีสมาธิจิตสูงและเพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรม มักจะเป็นผู้ที่ผ่านการออกเดินธุดงค์แล้วแทบทั้งสิ้น ในทางพระพุทธศาสนานอกจากจะเป็นการฝึกให้ตนเองเป็นผู้ที่ละลดกิเลส ยังเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการเจริญภาวนา เพื่อให้เกิดสมาธิและปัญญา ทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงกำหนดไว้ โดยปกติแล้วหลวงพ่อคำท่านชอบออกเดินธุดงค์ เรื่องราวการออกเดินธุดงค์ของท่านเริ่มต้นประมาณพรรษาที่ห้า ความชอบของท่านต้องเรียกว่าออกพรรษาเมื่อใดท่านก็จะออกเดินธุดงค์ทันที สถานที่ที่ท่านเคยไปธุดงค์ ถ้าในประเทศหลวงพ่อท่านได้ไปมาหมดแล้ว ทุกภาค หากเป็นนอกประเทศ ท่านได้เดินไปถึงลาว เขมร พม่า และมาเลเซีย ท่านเคยเล่าไว้ว่าการเดินธุดงค์ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมักมีอุปสรรคมาคอยขัดขวางตลอด ทั้งจากมนุษย์และภูตผีปีศาจ หากเป็นมนุษย์หลวงพ่อท่านจะใช้วิธีการให้อภัย หากเป็นพวกที่มาจากต่างมิติ ท่านก็จะแผ่เมตตาให้ และหากพรรษาใดที่ท่านไม่ได้ไปธุดงค์ ท่านก็จะเข้าป่าขึ้นไปบนภูเขาในเขตภาคใต้เพื่อตัดไม้มาทำวัด ท่านเล่าว่าสมัยก่อน ต้นไม้มีเยอะแยะ และไม่มีการห่วงห้าม การขึ้นเขาไปตัดไม้ ก็ต้องอาศัยบรรดาพระภิกษุของวัดหนองแก เมื่อตัดเสร็จแล้วก็ต้องใช้เกวียนลากลงมา หากเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่มาก ก็ต้องใช้ไม้หมอนรองหนุน กลิ้งลงมาจากภูเขา จากต้นไม้กลายมาเป็นกุฏิหลังแรก เสร็จสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก และมีการสร้างถาวรวัตถุต่างๆ ตามมาอีกหลายอย่าง เช่น หอฉัน หอระฆัง ในปีพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินมาทำพิธีตัดลูกนิมิตอุโบสถณวัดหนองแก ซึ่งในโอกาสนี้หลวงพ่อคำท่านได้สร้างตะกรุดโทนมหาอำนาจ ด้วยทองคำหนักสี่บาท ทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย สำหรับในเรื่องที่หลวงปู่คำท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์เบื้องหน้าซึ่งในเรื่องนี้ทางพระพุทธศาสนาเราเรียกว่า อนาคตังสยาน ก็มีหลายต่อหลายเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้น เพื่อตอกย้ำความมหัศจรรย์ของหลวงพ่อ เช่นกรณีของยุทธการที่ป่ากอย บริเวณหลังเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ของตำรวจตระเวนชายแดนค่ายมฤคทายวัน ซึ่งออกไปปฏิบัติหน้าที่และเกิดการปะทะกับกลุ่มผู้ไม่หวังดีต่อประเทศชาติในเหตุการณ์นั้น ตำรวจถูกยิงเสียชีวิตหลายนาย กำลังที่เหลือมีน้อยกว่าต้องล่นถอยหนีเข้าป่าไป ซึ่งก่อนที่จะเกิดเหตุ ประมาณสองสัปดาห์หลวงพ่อคำท่านได้พูดกับตำรวจพลล่ม ค่ายมฤคทายวัน ที่มากราบนมัสการท่านให้ระวังเหตุการณ์ร้ายแรงดังกล่าวด้วย นอกจากนี้บรรดาตำรวจตระเวนชายแดน ที่รอดชีวิตกลับมา ต่างก็เชื่อกันว่าเป็นเพราะบารมีจากวัตถุมงคลของหลวงพ่อคำที่พวกเขาพกติดตัวอยู่ช่วยปกป้องคุ้มครอง หลวงปู่คำเป็นพระอารมณ์ดีและชอบช่วยเหลือชาวบ้านใครมีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจอะไรก็มักจะพากันมาหาหลวงพ่อเพื่อให้ท่าน ได้ช่วยปัดเป่าให้ไม่ว่าจะเป็นของหายลูกชายจะบวช ขณะที่ว่าบางครั้งท่านจะจำวัด แต่ถ้ามีคนมากราบนมัสการท่าน หลวงพ่อท่านก็จะไม่ยอมจำวัด และอยู่สงเคราะห์จนเขาเสร็จสิ้นท่านจึงจะเข้าจำวัด บางครั้งท่านเห็นบางคนเท้าบวม เดินแบบขาลากมาหาหลวงพ่อทราบว่าคนนี้เข้าป่าเผลอไปเตะจอมปลวกหลวงพ่อท่านก็จะเป่าและพรมน้ำมนต์ให้บริเวณที่เท้า ซึ่งเท้าจะบวมอยู่ไม่เกิน สองสาม วันก็หาย หรือบางคนที่ไม่สบายเป็นไข้หวัดหลวงพ่อท่านก็จะต้มยาให้กลับไปกินที่บ้านนอกจากการรักษาโรคแล้ว อำนาจมนต์ขลังของหลวงพ่อคำก็ใช่ย่อย โดยเฉพาะวิชาสักยันต์ ซึ่งเป็นที่รับรู้กันในวงกว้าง ว่าผู้ใดได้รับการสักกระหม่อมณปัดตลอดจากหลวงพ่อยันตัวนั้นก็จะติดไปถึงกระดูก และเมื่อใดผู้ได้รับการสักเวลาเสียชีวิตลง เขามักจะเผาไม่ไหม้ ดังเช่นกรณีของนายมอนเลี่ยมศักดิ์ ชาวหนองพานพุก ตำบลหินเหล็กไฟจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่เผาไปนานกว่าสามชั่วโมงแต่ศพของนายมอนก็ยังคงสภาพเดิม สุดท้ายบรรดาญาติๆของนายมอน ต้องขึ้นไปเล่าเรื่องนี้ให้หลวงพ่อคำฟังบนกุฏิ และขอความเมตตาจากหลวงพ่อคำให้ถอนอาถรรพ์ออกจากตัวนายมอน ซึ่งเมื่อหลวงพ่อคำได้ฟังจบ ท่านก็นั่งสมาธิภาวนาอยู่คู่หนึ่ง ก็สามารถเผาศพนายมอนได้จนสำเร็จเสร็จสิ้น คำสอนอันประเสริฐที่ว่า ทุกสรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงและดับไปทั้งสิ้นทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกๆชีวิตจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยังคงเป็นกฎธรรมชาติที่บอกถึงสัจธรรมอันแท้จริง และทันสมัยอยู่เสมอ หลวงพ่อคำสุวรรณโชโต ท่านได้มรณภาพลงอย่างสงบ เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สิริอายุ หนึ่งร้อยสี่ ปี แปดสิบเอ็ด พรรษา นับได้ว่าท่านเป็นพระสุปฏิปันโน ที่มีอายุยืนยาวนานรูปหนึ่งของเมืองไทย